อ่ะ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี ติ้ง ที วี นะครับ สวัสดีนะครับ เรากลับมาเจอกันในเกม Welcome to Paradise นะฮะ <laughs> ในที่สุดมันก็ ไปให้เราได้เล่นสักทีนะฮะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ย ผมเคย เล่นแบบ demo ไปนะฮะ เกมนี้ก็สนุกมากเลยทีเดียว ตอนนี้ ตัวเกมเต็มก็ออกมาให้เราได้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีตัวละครให้เราเลือก สิบสอง ตัวนะฮะ อ่า มีอาเจคนนี้ อาเจคนนี้ดูหน้าตา อุ้ย ตกใจอะไรวะ เฮ้ย <laughs> นาง นางสะบัดหัวฟับเงี้ยแบบตกใจอะตกใจเลยวะ เออ อันนี้พี่ผมโมฮอคนะฮะ ผมทรงไม้กวาด เออ เออ เอาคนเดิมดีกว่านะครับ คนนี้แหละ อ่ะ confirm นะฮะ confirm ไปเลย สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม ไล่ตี zombie นะครับ เป็นแนว survival นะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากเกมอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเราสามารถที่จะจับ เจ้าพวก zombie เนี่ย มาเป็นพวกของเราได้นะครับ ก็คือเอามาใช้งานได้แล้วก็เอามาช่วยตีได้ด้วยนะ แล้วก็เราสามารถ ใส่ อาวุธใส่ของตกแต่งให้กับเจ้า zombie ได้ด้วยนะครับ แจ่มมากเลยทีเดียว โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะฮะแต่ว่า
Are you tired of constantly fleeing?
อ่า มันมี ไอไตมี
Of hiding?
title บทนำให้เราดูก่อนนะ
Of struggling in a world infested by zombies?
ก็คือเขาบอก ความเป็นมาของ
Are you exhausted?
ประเทศนี้นะครับ <laughs> ของพวกเขา ตอนที่ zombie บุกเมืองใหม่ๆนะครับ
Without resources? Join us. Join Paradise.
Join Paradise เย้
Here in Paradise, everyone is safe and everything is secure thanks to our zombie guard technology.
เปล่า <laughs>
It no longer attack you, they defend you. <laughs> Yes, you heard that right. It's incredible. Thanks to our zombie guard technology, zombies have become genuine bodyguards that serve you. Thousands of acres where the living are back in control and existing in harmony, far from the pandemic, thanks to this groundbreaking technology. Stores, security guards, hospitals, industry, movie theaters.
คือเอา zombie มาเป็น Security Guard ด้วยนะครับ
A safe place for everyone, where men,
เออ เอา zombie มาเป็น
women, and children have nothing more to fear from outside zombies.
คนในครอบครัวด้วย <laughs> เอ อ
You don't need money, a title, or diploma to get your own zombie guard.
และแล้วก็ เป็นเพื่อนกับ zombie นะฮะ งามไส้เอ้ย
Everyone is welcome in paradise.
<laughs> จะโดนมันแว้งกัดมั้ยเนี่ย
Everyone is welcome in par- Everyone is welcome. Everyone is welcome.
เอาละฮู้ฮู้มาแล้ว เดี๋ยวก่อน เก็บไม้ อาวุธชิ้นแรกของเรานะครับ Welcome to Paradise Cross the pit Enter the park นะฮะ เข้ามาในเมือง อันนี้เลย Guardian Shelter Speak with the Warden นะฮะ อ่า นี่ Warden เขาจะรอต้อนรับเราอยู่ในเมือง Paradise อันนี้
Ah,
ก็ไม่มีอะไร
I could watch them all.
เขาจะแนะนำให้เราไปหากับ Don't Die Fight Bob นะฮะ quest แรกของเรา Don't Die Fight Bob ไปหาเจ้าบ๊อบ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไม้ไปก่อน โอ้ยจ้าเอ เจอ zombie แล้วนะฮะ อุ้ย โอ้โห zombie อันนี้ใส่หมวกด้วย เท่ดีว่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มา หมวด อืม <laughs> นี่นะ โอ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห มีเหยียบหัวด้วย ตายซะ อันนี้ zombie ใส่หมวกเหมือนจะเป็น zombie ผู้หญิงเลยนะฮะ เป็น zombie ชาวสวนเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เราต้องเก็บของ อ้าว นี่ไง เราได้ Broken Hacking Helmet แล้วนะ เอาไว้แฮกสมองเจ้าพวก zombie นะฮะ อืม มาเลย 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 เออ ตีไป อ่า ตอนนี้เรามาเจอกับเจ้าบ๊อบแล้วนะฮะ Speak with Bob อุ๊ยตกใจ <laughs> zombie โบกมือให้เราด้วย
Oh, hey, you're new here, right?
อันนี้ก็เจ้าบ๊อบเขาจะแนะนำวิธีการจับ zombie ให้เรานะครับ อ่า เราจะต้อง craft เจ้าสิ่งนี้มาก่อนนะ ไหนวะ นี่ อ่า เราก็ craft มาสัก สี่อันก่อนแล้วกัน เอ อ่า แล้วก็ไป capture zombie นะฮะ หนึ่งตัว อืม อีกตัวหนึ่ง เอ้ย <laughs> ตายเลย เอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ จับเลย ฟับ นี่ เออ ใส่ hacking เข้าไป เออ พอ พอเป็นพวกเราปุ๊บเก็บของให้เราเลยนะฮะ เอาละเจ้าซอมบอทไหนลองตีให้ข้าดูหน่อยสิ ดูดิ จะตีแรงแค่ไหน อ้าวไม่ตีว่ะเฮ้ย ตีมันดิ เออ นั่นแหละ อุ้ย โอ้โห ตีทีเดียวตายเลยว่ะ <laughs> เออ อ่า ตอนนี้ zombie target ของเรานะครับ ได้เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่นี่ให้มัน เออ <laughs> อ่ะ ใส่ไม้ให้ด้วย <laughs> ถือไม้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้อาวุธมีอยู่มีน้อย
Oh no!
อุ้ย
Wild zombies have got in! They, they, they...
โดนบุก โดน บุกอ้ายช่วย zombie ก่อนไอ้ช่วย
Oh, not again!
Warden ก่อนแล้ว อ้ายอือนี่นะ เออ ตีมันเร็ว อืออือเข้ามาทำไม อืมเข้ามาทำไม ไอ้พวกเวน อย่าเออ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เยอะ โอ้โห เยอะว่ะ เฮ้ย <laughs> เยอะ เดี๋ยว stamina หมด เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน stamina หมด ตีมัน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 เออให้ zombie ตี นี่เออ อืมอืมหมดยังวะ ยัง อีกสามตัว เออ โห stamina เรามีน้อยนะฮะ เออ
Feed my generator with mood.
เออ
Zombots are down,
แล้วก็เขาให้เรา
and the gate won't close without electricity.
ซ่อม generator นะฮะ เพื่อที่จะได้มีไฟมาเปิดประตู เงยอุ้ย มี zombie ใส่จีติงด้วย <laughs> เก็บของก่อนเก็บของก่อน ภารกิจต่อไป permit to un อะไรอะ unalive เหรอ ไฟเปโดนะครับ เขาให้เราไปหาเปโด เปโด เปโดอยู่ไหน อุ้ยโอ้ย <laughs> เอาไฟฉายส่องผีได้ด้วยนะครับ ไฟฉายส่องผีแล้วผีจะแสบตาด้วยนะ เออ เออแสบตานะนี่นะ จะมีผีใส่แว่นตาดำไหมวะเนี่ย <laughs> เออ zombie saddle อ้าว zombie saddle เราเต็มแล้วนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้เราจะขี่เจ้า zombie ได้แล้ว <laughs> ไหนดูเด้อ ไหนขอขี่หน่อย <laughs> โอ้ยตอนนี้ขี่ zombie ได้ด้วยนะ เออเฮ้ยมันเร็วกว่าเราเดินอีกเนี่ย แล้วก็ไม่เสีย stamina ด้วยนะฮะ เออเจ๋งดีว่ะ ขี่ zombie แล้วลงไง อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้เราเจอเปโดแล้วอุ้ยโดนยิง อุ้ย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 ตีมันเอาเฮ้ยแล้ว zombie เราหายไปไหนอะ เออ นี่แน่ตีมัน เอามันเลย อุ้ยโอ้โห zombie ยิงว่ะเฮ้ย zombie มีปืนอะ โอ้เดี๋ยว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 พันก่อนพันก่อน อืมอืม เออโอ้โหกว่าจะง้างตีได้แต่ละทีแล้วก็ เราไม่มีอาวุธนะฮะอาวุธดีๆเราไม่มีอ่ะ เออ โอ้ยตีมันตายยากจังเลยจะบอกนะ zombie กูตายอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ย zombie หายไปไหนซอมบอทฮะซอมบอทของเราหายอุ้ยโดนยิง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง อืมเราต้องรีบทำลายไอ้ตู้นี้นะฮะไม่งั้น zombie มันจะออกมาตีเรา เออ มันออกมาอีกแล้วไอ้มันออกมาอีกแล้ว <laughs> รีบทำลายมันเร็ว zombie หาย เออ นิดเดียว เออแล้วก็คราฟก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย zombie เราไปนอนแองแมงอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงมันตายนะครับ zombie เราโดนยิง พันก่อนพันก่อนพันก่อน ว้ายจะตายแล้ว ป้าเอ้ย อือ หลบก่อนเอ้าไม่โดนอีก อืม โอ้แล้ว stamina น้อยจังเลย อืม เออโอ้ย โอ้ย
Dirty, rotten undead. Destroy the pylon, kiddo.
zombie เรา
I'm done with that brainiac and his newfangled technology.
มัน มันตายไปเลยอ่ะ นะฮะ zombie เรามันตายไปเลยเราจับใหม่ดีกว่าฮะ เออ เออไอ้อ้วนลุก <laughs> เออ zombie ตายอ่านี่มีให้อ่านอีกแล้ว
Bob's Archives P twenty-one dash one, the High Score Zombot. Open the portable pylon configuration menu. Equip your Zombot with a zombie target and an air pistol, then order it to use its weapon while in combat.
อ่าอันนี้ zombie ของเราสามารถใส่เกราะได้นะครับแล้วก็สามารถถือปืนได้ด้วย
And that's it!
โอ้โห zombie สายยิง
While the zombies try to hit the bullseye,
<laughs> เออ
it's your Zombot who's strafing them!
เย้โอ้โหมีเกราะ ไม่กลัวนะฮะโอ้โหเป็นไงเท่ด้วย ดูท่ายิงซะก่อน เออ <laughs> เท่ดีว่ะเฮ้ย <laughs> อ่า เดี๋ยวเราใส่ เกราะให้ zombie นะฮะแล้วก็ให้ zombie ถือปืนนี่โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวก่อนให้มันฮิวเราด้วยดิ เออให้มันฮิวเราด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้ zombie มีปืนแล้วโอ้เท่มากเลย เอาละ ตอนนี้ เราก็ได้ชุดเกราะมาสามชิ้นนะครับหัวแล้วก็แขน ได้แค่นี้ เออไม่เป็นไรเรามีปืนนะ ได้ปืนอัดลมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจ ซ่อมสะพานนะฮะ Repair Bridge โอเค อ่ะทีนี้ zombie มันเยอะนะฮะเราต้องไปยิงมัน นี่นะ เออ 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 ไปกระสุนมีแค่แปดนัด เฮ้ยยิงมันดิ เฮ้ย ไอ้บ้า เออเออ เออแตกแล้วเย่ วิโอ้โหได้ไม้เบสบอลมาแล้วด้วย ว้าว แจ่มเลย ไหนดูซิไม้เบสบอลนะ ใส่แทนไม้อันนี้แล้วกัน โอ้ ยังโหดนี่สะพาน เออซ่อมสะพานให้ครบก่อนนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะ อย่าบอกนะห่าน zombie โอ้ย ห่าน zombie อุ้ยอุ้ย เออโอ้โหห่าน zombie โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ที่ห่าน zombie drop ของดีนะฮะ <laughs> เอ้ยโอ้โหมีห่านมีห่านอึดด้วยโอ้เกมนี้สัตว์ก็เป็น zombie ด้วยนะฮะ อุ้ยเหมือนเราเจอกล่องสมบัตินะครับ ได้แล้วอ่ะ อุ้ย Golden Knife อะไรอะมีดเหรอ ใช้ได้เปล่า โอ้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ใช่อาวุธนะ เหมือนเป็นสมบัติเฉยๆ ซ่อมสะพานอีกอันหนึ่งแล้ว อ่า Paradise Entrance นะ โอเคเหลือสะพานอีกกี่อันเนี่ย อีกหนึ่งสองสามสี่โอ้โหสะพานเยอะสะพานอีกอันอยู่ข้างบน ไปซ่อมบนนี้ น้ำใสจัง เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ อะไรวับวับ เดี๋ยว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  ฮะ เหมือนมัน zombie มันพุ่งพุ่ง <laughs> เดี๋ยวครับเชือกก่อน เออ อุ้ย zombie บินได้ <laughs> Booster <laughs> zombie บี booster แล้วก็นะ โอ้โหกูสารพัดจะเจอนะฮะตอนนี้ มี zombie booster ด้วยกระสุนหมดแล้วเราต้อง craft กระสุนก่อน ไอเอาปืนไปยิงผี นี่ อือ อืม อืมโอ้โหมันอึดมันอึด อือ ตายโอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ย เอ้าโอ้ย เกือบ zombie booster ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถใส่ booster ให้กับเจ้า zombie ได้แล้ว <laughs> zombie ของเราก็จะบินได้เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เราทำภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะฮะ ภารกิจต่อไปก็คือ Find a Source of Wood นะ โอ้ Home Sweet Home Part หนึ่งเนี่ยยังไม่จบเลยนะ <laughs> โอ้โห quest เยอะมากเลย ภารกิจมีให้เราไปทำเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวการผจญภัยครั้งต่อไปเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้พี่หมีก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่หมีนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย